สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะป้าตุ๊จะพาเพื่อนๆมาบำรุงดินน้องแก้วสารพัดนึกกันค่ะ ดินเขาเริ่มยุบตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ น้องแก้วสารพัดนึกของป้าตุ๊นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แตกยอดเก่งมากเลยค่ะ แตกกอแตกใบเก่งมากค่ะ ระเบิดรากระเบิดกอได้อย่างดีเลยนะคะ ลำต้นแข็งแรงมากเลยค่ะ ใบสวยลายชัดกันเลยค่ะเพื่อนๆ สีสวยเลยนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆป้าตุ๊จะพาเพื่อนๆมาทำวิธีบำรุงดินกันค่ะ ตามป้าตุ๊ไปดูเลยค่ะ ว่าอุปกรณ์และวิธีทำของป้าตุ๊มีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ ไปกันจ้า จ้าเพื่อนๆจ๋ามาดูอุปกรณ์และวิธีทำการบำรุงดินของป้าตุ๊กันนะคะ อุปกรณ์ของป้าตุ๊ก็จะมี นี่ ดินร่วนซุยนะคะเพื่อนๆ ดินร่วนซุยนี่คือดินดีนะคะ นอกจากจะมีสารอาหารที่พืชต้องการแล้วนะคะเพื่อนๆ ดินจะโปร่งเบาค่ะ จึงถ่ายเทอากาศได้ดีค่ะ แถมยังอุ้มน้ำรักษาความชุ่มในดินได้ดีเลยล่ะค่ะ ทำให้รากของพืชชอนชัยหาอาหารได้ดีนะคะ ระเบิดรากระเบิดกอเก่ง ใบสวยกันเลยล่ะค่ะ ตามด้วยนี่จ้า เปลือกไข่นะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วตากแห้งไว้นะคะเพื่อนๆ นี่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ในเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะ ทำให้ใบสวยสามารถปราบศัตรูพืช ไล่มดไล่แมลงไล่หอยทากได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยนี่เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะมีวิตามิน บี หก บี สิบสอง นะคะ นี่ทำให้ลำต้นแข็งแรงต้นตั้งสดชื่นใบสวย ใบมันเงากันเลยล่ะค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ วันนี้ป้าตุ๊ใช้น้ำเปล่า ห้า ลิตรนะคะ มาค่ะ มาดูวิธีทำกันกับป้าตุ๊กันนะคะ วิธีทำนะคะเพื่อนๆ เปลือกไข่นี่ป้าตุ๊ใช้ สิบ ฟองนะคะ อ่า เทใส่ครกเลยค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ อ่า โขลกให้ละเอียดเลยจ้า อ้าวละเอียดประมาณนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ นี่ป้าตุ๊ก็จะเทเปลือกไข่ลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ ทำไม่ยากใช่ไหมคะ เวลาดินเราเริ่มยุบแล้วนะคะเพื่อนๆ เราสามารถเติมดินด้วยสูตรนี้ลงไปเลยค่ะ รับรองค่ะ พืชของเรานะคะจะสวยงามมากเลยค่ะ วันนี้นะคะป้าตุ๊จะใช้กับน้องแก้วสารพัดนึกนะคะ แต่สูตรนี้นะคะเพื่อนๆ สามารถใช้กับไม้ดอกไม้ประดับอย่างอื่นได้เลยนะคะ พืชผักสวนครัวก็ได้จ้า นี่แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะป้าตุ๊จะใช้หนึ่งฝาผสมกับน้ำเปล่านะคะเพื่อนๆ ห้าลิตรจ้า นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ พอเราเติมดินนะคะเพื่อนๆ เติมดินเสร็จแล้วเราก็ลดด้วยน้ำที่เราผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ รับรองค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ ไปจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลดกันเลยค่ะ ไปเติมดินกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ นี่เลยจ้าเพื่อนๆ ดินเขายุบตัวนะคะ สามารถเติมลงไปเลยค่ะ เติมรอบๆลำต้นเขาเลยนะคะ ดินนี่เวลาเรา ยุบตัวแล้วนะคะ เราสามารถเติมได้ตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ โรยไปรอบๆเลยจ้า ให้เต็มกระถางเลยนะคะ รับรองค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้น้องแก้วสารพัดนึกที่สวยงามเหมือนของป้าตุ๊นะคะ โรยเสร็จแล้วลดด้วย ปุ๋ยน้ำของเราลงไปเลยค่ะ ลดลงไปเลยจ้า แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆรับรองค่ะงามข้ามคืนกันเลยล่ะค่ะ จ้าเพื่อนๆมาดูอีกต้นของป้าตุ๊นะคะต้นนี้นะคะกำลังแตกพุ่มแตกกอสวยงามมากเลยค่ะ เพิ่มดินให้เขาไปเลย รับรองนะคะน้องเขาจะแตกพุ่มแตกกอสวยงามกว่านี้อีกนะคะ เติมให้เต็มกระถางเลยค่ะ นี่เต็มแล้วนะคะ ลดด้วยปุ๋ยน้ำของเราลงไปเลยค่ะ ลดลงไปเลยจ้า เพื่อนๆอย่าลืมนะคะน้องแก้วสารพัดนี่ เขาจะชอบ น้ำสามวันต่อครั้งค่ะ สวยงามมากเลยจ้า ค่ะเพื่อนๆวิธีเติมดินของป้าตุ๊นะคะ สูตรนี้เลยจ้ารับรองค่ะสวยงามค่ะ คลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ